ตัวอย่าง ข้อที่ สิบเก้าจุดสี่ หน้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ จากสูตรเขาว่า แลมดาที่สั้นที่สุดมีค่าเท่ากับ S C E V O นะฮะ E ศูนย์ นะครับ แต่ค่า H ค่า C ค่า E ตัวนี้เป็นค่าคงตัว เราคำนวณแล้วได้มีค่าเท่ากับ หนึ่งสองสี่ศูนย์ หารด้วย V ศูนย์ เพราะ V ศูนย์ ก็คือค่าความต่างศักย์ ดังนั้นค่าความยาวคลื่นสั้นที่สุดในหน่วยนาโนเมตรนะครับ ในหน่วยนาโนเมตร เราสามารถหาได้จากสูตรนี้เลย หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ หารด้วยค่า V ความต่างศักย์ มาดูตัวอย่างนะครับ จากโจทย์ โจทย์กำหนดว่าความต่างศักย์ที่ทำให้คลื่นสั้นที่สุดมีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นสอง เอ้ย หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย โวลต์ ดังนั้นจากสูตรที่ครูอธิบายเมื่อกี้นะครับ ค่าความยาวคลื่นที่สั้นที่สุดก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งสองสี่ศูนย์ หารด้วย เดลต้า E ส่วน V ในชีตที่ครูแจกให้นะครับ ดังนั้นก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งสองสี่ศูนย์ หารด้วย หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ เมื่อหารกันเสร็จเราจะได้มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง หน่วยเป็นนาโนเมตร แต่ถ้าเราจะแปลงเป็นเมตรก็เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณสิบกำลังลบเก้าเมตร หรือทำให้มันสวยๆก็คือ หนึ่งคูณสิบกำลังลบแปดเมตร อ่านะครับ ในแบบฝึกหัดที่ครูส่งไปในลิงก์วันนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้ครูนะครับ โอเคครับ อธิบายแค่นี้